เขาเน้นในเรื่องของวิชาชีวิตและก็วิชาการน้องๆก็จะได้เข้าใจโลกควบคู่ไปกับการเรียนรู้วิชาการมันก็เลยเป็นที่มาของโรงเรียนวิถีพุทธปัญญาต้นแบบครับเจ๋งมากเลยอ่ะ ก็ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง เราอยู่กันที่ จะเรียกว่าซอยปีดีสี่สิบเอ็ดก็ได้แล้วก็จะเรียกว่าซอยเอกมัยยี่สิบสองก็ได้เข้ามาในนี้ เราอยู่เขตวัฒนาครับกรุงเทพมหานคร โรงเรียนทอสีจ้า ตอนนี้ยืนงงในดงที่จอดรถอยู่ เป็นที่จอดรถของเขาแหละ ข้างหน้ามีเซเว่นครับอยู่ข้างๆโรงเรียนนะก็จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ตอนเช้าๆหรือว่าตอนเย็นที่มารับลูกเนี่ยจะวนมารับส่งข้างในแล้วออกไปเลยก็ได้แต่ว่าตรงนี้ ที่จอดรถเท่าที่ดูคร่าวๆนะหลายสิบคันอยู่นะก็มาจอดแปะตรงนี้เพื่อส่งน้องๆก็ได้เข้าไปส่งข้างในเลยก็ได้ไปลองลองเข้าไปดู นี่ตอนที่เข้ามาจากที่จอดรถครับก็จะมีคุณครู แล้วก็บุคลากรนะครับมีพี่รปภช่วยดูแลจราจรข้างในด้วยนะเลนเดียวเผื่อน้องๆเขาเดินผ่านมา มาดู ช่วงเช้ากันว่าน้องๆเขาทำอะไร
ขอบคุณนะคะ
นี่พอเดินเข้ามาเราเจอกิจกรรมแรกเราเลยมาถ่ายไว้ก่อนนะอันนี้เขาเรียกว่ากิจกรรมศรัทธาสตรีทคือน้องๆเนี่ยเขามีความสนใจอยากจะฝึกฝนเรื่องอะไรตอนปิดเทอมเนี่ยเขาก็ไปฝึกกันมาพอมาที่โรงเรียนเขาก็มาโชว์ให้หลายๆคนได้ดูคือหลายระดับชั้นนะแต่ว่าน้องที่เขาโชว์เมื่อกี้เล่นกลปหนึ่งเองอะเก่งเลยอย่างน้อยคือมีความกล้าแสดงออกนะเขาแบบ ติดติดขัดขัดแต่ว่าเขาก็สามารถแบบอยู่กับสถานการณ์นั้นได้อะทำจนสำเร็จอะ ที่นี่เขามีเนื้อที่ทั้งหมดสี่ไร่ครับเปิดสอนระดับประถมวัยนะครับก็ตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงป หก เป็นโรงเรียนประเภทสามัญศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน แล้วก็มีน้องๆทั้งหมดตอนนี้ก็ประมาณสี่ร้อยคนมีคุณครูอยู่ประมาณร้อยคน ประวัติของโรงเรียนนี้ครับ เขาตั้งจริงๆเนี่ยระดับอนุบาลตอนปีสองห้าสามสาม สองห้าสามสามก็สามสิบสี่ปีทีนี้เขาก็เปิดสอนปกติทั่วไป เด็กๆก็เรียนแล้วก็เขาก็เริ่มเห็นว่าไอ้การเรียนการสอนของเขาเนี่ย เรียนไปเพื่อให้น้องๆเนี่ย มีความรู้ความสามารถในการที่จะไประดับสูงขึ้น หรือว่าระดับสูงขึ้นก็จบไปไปทำงาน แต่ว่ามันไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องชีวิตอ่ะ เขาก็เลย เอาใหม่ เอาพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามารวมกับหลักสูตรวิชาการของเขา แล้วก็เปิดระดับประถมตอนปีสองห้าสี่หนึ่งเพราะว่าอยากจะแก้ปัญหาความทุกข์ในชีวิตอ่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของโรงเรียนวิถีพุทธปัญญาต้นแบบครับ จะเรียกว่าพุทธปัญญานำสมัยหรืออะไรเนี้ยมันก็จะฟังยากไปหมด เอาง่ายๆก็คือว่าการเรียนของเขาเนี่ยเขาต้องการให้น้องๆเนี่ยเข้าใจในโลก มีการสร้างสังคมสร้างชุมชนกัลยาณมิตรรอบตัวของเขาไม่ว่าจะคุณครูนักเรียนเองแล้วก็ผู้ปกครองด้วยให้มันเป็น community ที่เขาสามารถเข้าใจในโลก ในการใช้ชีวิต เดี๋ยวจะพาไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของสัมมาทิฏฐิแล้วก็อริยสัจสี่ อันนี้เป็นช่วงเช้านะครับก็จะมีกิจกรรมนี้ทุกๆวันพระก็คือเป็นการใส่บาตรสอนให้น้องๆรู้จัก การใส่บาตรทำบุญ ก็จะมี พระอาจารย์มาแล้วก็มีน้องๆเนี่ยเขาคอยเอาของที่มีอยู่เยอะเกินเนี่ยเอาไปแยกแจกจ่ายกันแล้วก็เอาของไปบริจาคให้กับที่ต่างๆเวียนๆกันไปอย่างเช่นพวกแบบบ้านเด็กกำพร้าบ้านนกขมิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองดูครับ
ก้าวสู่ปีใหม่มากี่วันนะลูก
พอหลังจากที่เป็นกิจกรรมตักบาตรเสร็จในวันพระครับก็จะมีการฟังเทศน์
เก่ง
วันนี้ใส่เสื้อรายการเหรอ
เฮ้ย นี่ เฮ้มาแล้วเสื้อ School Zone
แล้วถ้าท่านผู้ชมอยากได้ต้องทำไง
เดี๋ยวคิดก่อน
สามร้อยสามร้อย
ไม่ขายหรอกไม่ขายอ่ะแจก แต่ว่าหาวิธีแจกก่อนนี่ดูเมื่อคืนโดนหนักเลย
อะไรอ่ะ
ยุงสิครับ
โอ้ยอันนี้แดงจริง
เนี่ยแดงจริงที่แต่ว่าเราพกประจำแล้วตอนนี้
เอ้าเอาอีกแล้วเหรอ
Wellguard Insecta Baby Balm Stick ใช้ได้ตั้งแต่เด็กอายุสามเดือนขึ้นไป ผู้ใหญ่ใช้ได้ ไม่มีสารเคมีมีความเย็นเล็กๆน้อยๆนะจากเมนทอนนะ อันนี้จะช่วยเรื่องของ ความคันความแดงแมลงสัตว์กัดต่อย เด็กทาได้ผู้ใหญ่ทาดีแล้วเข้ามาเร็วๆมาซื้อแล้วแปะลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม
พี่เหมือนเอาแขนไปตากให้ยุงกัดเพื่อจะมารีวิววันนี้เลย
หอม ก็ลูกค้าให้เรามาขนาดนี้เราก็ต้องลงทุนหน่อยเพราะเราคิดคอนเทนต์ไม่ออกเราก็เนี่ยเอาแขนแหย่ให้ยุงกัดมันเยอะจริงๆ
เพราะเพราะ
ในระดับอนุบาลเนี่ยเขาจะมีหลักการเรียกว่าวิชาชีวิต วิชาชีวิตคืออะไร อย่างบางคนอยู่บ้านมีพี่เลี้ยง มีคนคอยช่วยเหลือคอยดูแลใช่ไหมแต่ว่ามาอยู่ที่นี่เนี่ยต้องฝึกความอดทน ต้องฝึกสติสมาธิการช่วยเหลือตัวเองสำคัญมากเรื่องวิถีชีวิตของเขาเนี่ยครับที่เขาจะสามารถใช้ชีวิตด้วยตัวของเขาเองช่วยเหลือตัวเองได้ อันนี้สำคัญมากๆ คนที่ได้ไปแล้วก็ต้องมานั่ง ฝึกความอดทนด้วยนะรอให้ทุกๆคนมาพร้อมกันก่อนแล้วค่อยทำ
สิบเท่าไหร่ สิบเก้าคนถูกแล้ว เดี๋ยวนะ ขอทบทวนก่อนนะ เครื่องบินบินมาชนนกฮูกแล้วนกฮูกก็บินมาชนช้าง
เป็นอีกหนึ่งห้องครับก็เขาจะมีวิชาอะไรหุ่นเงานะให้น้องๆเนี่ยเขาช่วยกันแต่งเป็นเรื่องราวเป็นนิทานแล้วก็ไปเชิดหุ่นอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นการฝึกก่อน ฝึกให้น้องๆเนี่ยเขารู้จักวิธีการแต่งเรื่องราวช่วยกันจินตนาการให้มันเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมา เรื่องของหุ่นเงาที่เมื่อกี้บอกก็คืออันนี้เขากำลังดูเรื่อง
อันนี้เขาเรียกว่า
แสงเงากันอยู่
เขาจะเอาอะไรนะ เอารูปทรงนะมาปิดกั้นแสง แล้วก็จะทำให้เกิดรูปทรงนั้นนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ มังคุดเหรอ
อันนี้เดินผ่านมาเฉยๆแล้วเห็นความสะอาดกับความสวยงามของห้องน้ำเขา ตื่นเต้นมากเลย โหยดีอะ สะอาดมากเป็นระเบียบมากอะเรียบร้อยสุดๆเฮ้ยเราเราไม่ค่อยได้เข้านะแต่ว่ามี คนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ช่วยดูลงห้องน้ำด้วยเราอาจจะไม่ได้ดูทุกโรงเรียนหรอกนี่โซนอาบน้ำน่ารักอะ เอ่อมันมีการเตรียมอาหารครับแล้วก็น้องๆเนี่ยเขามีเป็นเหมือนกับจะเรียกว่าจิตอาสาเหรออาสาสมัครนะเขาก็มาช่วยหั่นผักเตรียมของในการทำอาหารกลางวันในวันนี้ที่เราจะได้กินนะ หั่นเห็ดครับหั่นเห็ด ก็ช่วงประมาณเก้าโมงกว่าครับตรงนี้เป็นน้องๆจิตอาสานะครับมาเตรียมอาหารว่างให้กับเพื่อนๆดูซิว่าอะไรนมถั่วเหลืองครับผม แล้วก็มีขนมครับนี่ขนมตาลโอ้ยขนมตาลดูดีนะเอาเลยครับ กลัวโดนแย่งกลัวโดนแย่ง <laughs> นี่น้องๆเขาเป็นจิตอาสานะครับก็กำลังเทนมถั่วเหลืองแล้วก็นี่เลยนะครับขนมตาลใช่ไหมลูก อืม ทำเองไหมครับ อร่อย ตรงนี้คือสระว่ายน้ำของน้องๆระดับโตขึ้นมาหน่อยเป็นระดับประถมนะครับแต่ว่าก็จะมีความลึก อยู่บางส่วนที่ลึกมากๆนะแต่ว่า ก็มีคุณครูเขาคอยดูแลให้ จัดการ ในโซนที่ปลอดภัย สระนี้สวยเหมือนสระโรงแรมเลย
เออพี่พอดีในคอมเมนต์เขาบอกว่าอยากเห็นพี่กระโดดลงน้ำเคยเคยผมเคยอ่านคอมเมนต์ยูทูบอยู่คน
ใครคอมเมนต์
มีมีอยู่คนหนึ่ง
ไปเรียกเขามาโดดเองไป <laughs> ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำของระดับอนุบาลครับความลึกโอเคเลยนะตื้นสุดก็คือหกสิบเซนลึกสุดเนี่ยอยู่ที่เมตรยี่สิบความกว้างครับหกเมตรความยาวสิบห้าเมตรเป็นสระน้ำเกลือ
รู้ได้ไง
น้ำเกลือ
เฮ้ยฟังกันเลยเหรอเดี๋ยวนี้
ก็สระว่ายน้ำของเขาก็ดีอย่างหนึ่งครับคือถ้าเกิดสมมติว่าร้อนมากๆสามารถดึงหลังคาเข้ามาปิดได้เลย เป็น indoor ได้เลยสบายมาก พอพอเราได้ดูได้คุยกับคุณครูที่นี่ พอสมควรนะอันนี้นี่แค่ระดับของอนุบาลเนี่ย สรุปให้ง่ายๆก็คือว่า หลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียนนี้ทั้งหมดเลยตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถมเลยนะเขาให้ชื่อว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว ความหมายคืออะไรความหมายก็คือการเชื่อมโยงครับไม่ว่าสิ่งที่คุณจะทำอะไรมันก็จะมีผลต่อเนื่องไปยังสิ่งอื่นๆรอบตัวคุณ อย่างน้องๆเล็กๆเนี่ยเริ่มต้นเรียนรู้เข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติ รวมถึงวิชาการด้วยนะตั้งแต่เด็กมันก็จะส่งผลไปถึงตอนที่เขาโตขึ้น นั่นคือเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวของที่นี่
อยู่บนต้นไม้ เฮ้ย ตีทอง เฮ้ยทำไมมีเด็กด้วยลูก ส่องดูเลย ตีทองจริงอย่างที่ทอนว่าไหม
นี้เริ่มมาเป็นน้องชั้นระดับประถมแล้วนะครับก็เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติเมื่อกี้คุณครูเขาก็ได้ brief นู่น brief นี่กันไปแล้วมีการเตรียมอุปกรณ์เดี๋ยวน้องๆเขาจะไปสำรวจข้างนอกกันแล้วก็กลับมาวาดรูปวาดอะไรกันอย่างนี้เป็นการบันทึกไปในตัว ก็ ตอนนี้เราตามน้องๆฝั่งประถมครับ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้เขาเรียกว่าสกายวอล์กนะ โซนที่น้องๆเข้ามาสำรวจกันก็จะเป็นโซนลานอเนกประสงค์นะก็เป็นชั้นสองของตึกอาคารหนึ่งของเขา อันนี้เป็น วิชาวิทยาศาสตร์ของน้องๆป สองครับเท่าที่เข้ามาดูก็ดูจะเป็นวิชาการแทรกเข้าไปค่อนข้างเยอะกว่าวิชาอื่นนะอันนี้คุณครูเขาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการลดการใช้ reduce reuse แล้วก็ recycle ให้น้องๆเขาวาดรูปก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษที่เขียนสะกดนะครับ แล้วก็ภาพสัญลักษณ์ที่เขาจินตนาการขึ้นมาว่า reduce เป็นยังไง reuse เป็นยังไง recycle เป็นยังไง ดูดิ เจ๋งมากเลยอ่ะนี่คือเขาไปเที่ยวสุโขทัยกันมาน้องๆชั้นป สี่ เองอ่ะเหมือนเป็น journey เลยนี่ดูดิ แล้วทำออกมาได้น่าสนใจมากเลยนะเป็น layer แบบชัดเจนมีการเขียนบันทึกนี่ป สี่ จริงป่ะเนี่ย คืออันนี้เป็น น้องๆชั้นป ห้า นะครับวิชาที่เขาเรียนอยู่เนี่ยมันจะเรียกว่าวิชาเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนี่แหละหัวข้อก็คือขยะในใจเขามีแบบเรียนเกี่ยวกับพวกขยะในกายขยะในใจขยะนอกกายอันนี้ขยะในใจเนี่ยเขาก็ให้เขียนพิจารณาตัวเองในสองฝั่งฝั่งที่เป็นกุศลและอกุศลฝั่งกุศลก็คือสิ่งที่ดีที่เราจะรักษาไว้ฝั่งอกุศลก็คือสิ่งที่เราอยากจะละทิ้งมันไปสิ่งไม่ดีของเราก็เป็นการชะล้าง แล้วก็ทบทวนตัวเองครับ
เห็นไหมเหมือนผัดกันรีวิว
นี่ไม่จบแค่นั้นขยะในใจเนี่ยพอมีด้านกุศลและอกุศลเนี่ยเขาก็จะเอามาทำเป็นโห compose เป็นงาน art นะงานศิลปะ น่าสนใจนะน่ารักมากเลยอ่ะเออวาดเก่งเว้ยงานสวยนะนี่ครูทำเลยนักเรียนทำครูทำ เราอยู่ในห้องวิชาคณิตศาสตร์ของน้องๆป ห้า ครับอันเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งของ Active Learning ครับก็คือให้น้องๆเนี่ยเขาได้ปฏิบัติจริงร่วมกันกับเพื่อนๆวิชาที่เขาเรียนในวันนี้ครับคณิตศาสตร์ก็คือมนุษย์มุมมนุษย์มุมยังไงก็ให้รู้เกี่ยวกับเรื่องของมุมสามเหลี่ยมมุมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูนู่นนี่อะไรก็ว่ากันไป
เส้นทะแยงมุมเหรอคะ เส้นทะแยงมุม โอเค ยกมือใครเสร็จแล้วยกมือ
สรุปกันก่อนที่จะไปดูน้องๆเขาทานอาหารนะครับ โรงเรียนนี้เขาเน้นในเรื่องของวิชาชีวิตและก็วิชาการ วิชาชีวิตคืออะไรวิชาชีวิตก็คือการสร้างสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คือการเห็นถูกเห็นชอบ อย่างเช่นอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค การรู้ความทุกข์ การ เห็นความทุกข์ การดับทุกข์แล้วก็หนทางแห่งการดับทุกข์ น้องๆก็จะได้เข้าใจโลกควบคู่ไปกับการเรียนรู้วิชาการ ที่ตรงกับหลักสูตรตามกระทรวงศึกษาธิการด้วย ตอนนี้ก็เริ่มมาทานอาหารกันบ้างแล้วครับเป็นน้องๆเด็กอนุบาลเตรียมอนุบาลวันนี้ที่เรามาถ่ายเป็นวันพระวันพระของที่นี่จะทานอาหารมังสวิรัตินะครับ อาหารวันนี้ก็จะมีพวกข้าวผัดซึ่งเป็นข้าวผัดธัญพืชมีผลไม้มีซุปนะครับเป็นซุปสาหร่ายเดี๋ยวลองดูว่ามีอะไรบ้าง ไปขโมยมาแล้วจ้า อันนี้ของน้องๆอนุบาลเลยนะ อย่างที่บอกวันนี้เป็นวันพระเขาทานมังสวิรัตินะครับเป็นข้าวผัดธัญพืช แล้วก็มีผลไม้เป็นแอปเปิลนะครับปอกเปลือกให้ด้วยแล้วก็ซุปเป็นมิโซะเต้าหู้สาหร่ายอันนี้พอชั่นเท่าของเด็กเลยนะจิ้มแล้วนะ โอ้มีลูกเดือยด้วย มีผัก อ่าถั่วถั่วฝักยาวแครอท อืม มีข้าวโพดด้วย หวานใช่ ซุปเต้าหู้ครับมิโซะครับ หิวแหละ อร่อยคือต้องบอกว่าที่โรงเรียนเนี้ยเขามีครัวของตัวเองมีแม่ครัวของตัวเองวัตถุดิบต่างๆเลือกสรรด้วยตัวเองแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลอดสารนะครับเป็นออร์แกนิกก็ให้ความสำคัญกับการทำอาหารให้น้องๆเขากินเพราะว่าอาหารเนี่ยไม่ใช่แค่น้องอย่างเดียวตัวครูเองก็ต้องกินเหมือนกัน
ผ่านไหมครับ
ไม่ผ่านไม่ผ่านต้องกินให้เกลี้ยง
ต้องเป็นยังไงต้องผ่าน
มันยังตักไม่เสร็จนะลูก ผ่านยัง
ผ่านยังครับ
ผ่านยังครับ ยังไม่ผ่านอีกเหรอ
ต้องดูดแล้วล่ะ
ผ่านไหมครับ ไม่ผ่าน
ผ่านผ่านหรือไม่ผ่าน
ผ่านนะโอเค
ต้องล้างด้วยครับ
ได้ครับน้องๆอนุบาลเนี่ยกินเสร็จแล้วเขาจะยกมาเองนะครับแล้วก็มาเขี่ยเศษอาหารแยกชามแยกช้อนส้อมอะไรแถวนี้แต่ว่าน้องๆประถมล้างด้วยไปเราไปล้างกันก่อนก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทางโรงเรียนเนี่ยเขาปลูกฝังให้น้องๆเขาได้รู้จักการใช้ชีวิตนะครับ
อันนี้
โอเค
ผ้าสำหรับปหนึ่งเขาไม่เช็ดนะคะ
อ๋อนี่คือผ้าสองปหนึ่ง
ใช่
ถ้าเป็นปสองห้ามใช้ผ้าผืนนี้เหรอ
ก็ปสองเขาก็จะมีที่ล้างจานของตัวเอง
อ๋อโอเคอันนี้ยืมได้ไหมครับ
ที่เขาจะมีผ้า
ยืมเช็ดได้นะครับ
เอาไว้เช็ด
อนุบาลตรวจงานครับเชิญค่ะอันนี้มือหนึ่งล้างจานที่บ้านเลยนะคะ อุ้ย
ช่วงนี้ยังมันค่ะ
ตายแล้ว
ไหนบอกมือหนึ่งไง
มือหนึ่งเด้
โอ้ย
ที่บ้านมีมือเดียวอะ หน้าตาเขาจริงจังมากเลย
พี่ต้องถือขนมมาล่อ
ผ่านขอบคุณค่ะ แล้วพอกินข้าวเสร็จน้องๆเขาก็จะไปนอนกันตั้งแต่อนุบาลสามเนี่ยไม่ไม่ต้องนอนกันวันแล้วแต่ว่าเด็กๆลงไปก็นอนกันทุกคน ห้องสมุด สวัสดีครับ นี่อยู่ชั้นอะไรกันสวัสดีครับป ห้าเหรอครับอืมโอเค ทำอะไรอ่านหนังสือกันทั่วไปเหรออ่านหนังสืออะไร นิทานเด็ก <laughs> โอเคฝั่งนี้ เป็นห้องสมุดของโรงเรียนครับ ก็มีคุณครูบรรณารักษ์ตรงนั้นนะตรงนี้เขาพยายามทำสเปซให้มัน ดู มีความหลากหลายแล้วก็เลือกตามสบายเลยว่าอยากจะอ่านหนังสืออะไรทำอะไรดูนี่นี่ ขาดไหมไม่ขาดเนาะ <laughs> <laughs> สบายจริงอะ
มีหนังสือเต็มเลยนะครับ อ่านได้นะครับ
ครับผม
ก็
โอเคแล้วปกติเรามาอ่านหนังสืออะไรกัน
ไม่อ่านครับ
ไม่อ่านเนาะโอเค เยี่ยม <laughs> มาที่ห้องสมุดกันบ่อยไหมครับ
ไม่ตอนปสี่บ่อยแต่ตอนปห้าไม่
มากันบ่อยไหมครับ แล้วนี่เข้ามาทำอะไรเข้ามาเรียนเหรอ
เรียน
หรือว่าพัก
เรียน
อ๋อเข้ามาเรียนวิชาอะไรครับ
ภาษาไทย
เออเนี่ยอันนี้คือสนามที่เมื่อเช้านี้เรามาดูน้องๆเขาทำกิจกรรมก็อย่างที่เห็นครับคือก็เป็นสนามหญ้าแหละแต่ว่าก็มีความเป็นทรายเป็นดินอะไรบ้างนะปนๆกันไปเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำเป็นแบบสนามหญ้าสนามฟุตบอลอย่างนั้นเลยแต่ว่าสามารถเล่นได้คือน้องๆเขาก็สามารถเหยียบ จับนู่นจับนี่ได้ แล้วก็ สวัสดีครับเอ่อตรงนี้เป็น สนามบาสครับกลางแจ้ง ก็ช่วงเวลานี้ยังเป็นช่วงเวลากลางวันอยู่นะครับยังร้อนอยู่น้องๆเขาก็ไม่ได้ มาเล่นแต่ว่าเราเห็นสนามบาสไม่ได้ มันต้องสักหน่อยไหม เฮ้ย โอ้โห ขึ้นถึงนู่น เออเท่ากับว่าโรงเรียนเนี้ยนะเท่าที่เราสัมผัสได้แล้วเราก็ฟังที่เราคุยจากเขานะก็เรื่องของคุณครูนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองเนี่ยมันจะผนวกผนวกกันเชื่อมโยงกันแปลว่านักเรียนที่นี่คุณครูที่นี่สอนนักเรียนยังไงโรงเรียนก็จะมีการพูดคุยมีการอบรมกับผู้ปกครอง ให้สอนลูกหรือว่าดูแลลูกไปใน direction เดียวกัน คุณพ่อคุณแม่ครับ ถ้าจะเอาลูกๆเข้าที่โรงเรียนนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องมีการเข้าร่วมกิจกรรมหลายๆอย่างของทางโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเรื่องการอบรม ไม่ว่าจะเรื่องของการไปวิปัสสนาการอบรมเนี่ยมันจะมีแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือพอเอาลูกเข้าปุ๊บเนี่ย คุณต้องเข้ามาอบรมสี่ครั้งก่อนที่จะเปิดเทอมครั้งแรก สี่ครั้งเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยก็สามชั่วโมงนะอบรมเรื่องของโรงเรียนมาอธิบายว่าโรงเรียนเนี่ยคอนเซ็ปต์เป็นยังไงอบรมเรื่องของตัวเองรู้จักตัวเองรู้จักลูกแล้วก็มีการไปวิปัสสนาครับอันนี้คือเขาไม่ได้บังคับนะครับไปกับท่านพระอาจารย์ชยสาโรท่านบอกว่าท่านไม่ได้บังคับทุกคนท่านบังคับเฉพาะคนที่ไม่อยากไป หนึ่งปีเขาจะจัดอยู่ที่ประมาณ เฉลี่ยเดือนละหนึ่งครั้ง แต่ว่าผู้ปกครองต้องเข้าร่วมอย่างน้อยหกครั้งต่อปีนะครับและอีกอันนึงก็คือสิปปทายกครับสิปปทายกคืออะไรก็คือเรื่องของการเอาจิตแพทย์หรือว่านักจิตวิทยาเนี่ยจากภายนอกแล้วก็ทั้งภายในด้วยนะครับ เอามา อบรมให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าใจในเรื่องของการเลี้ยงดูลูก อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเทอมละหนึ่งครั้ง ก็ถ้าสนใจก็ลองมาติดต่อรายละเอียด ที่โรงเรียนนี้ดูครับ
ถ่าย insert มานั่งบังเลย
ฮะ
ถ่าย insert อยู่คุณมานั่งบังเหลี่ยมทำไมเนี่ย
อ้าวอ่ะดูเมื่อเช้าแมงแดงแป๊ดนี่ดีขึ้นเยอะแล้วหายคันจริงเว้ย อ่ะอีกที Wellguard Insecta Baby Balm Stick นะครับไปดูกันในลิงก์ที่แปะไว้ใน Shopee ราคาประหยัดมากอันนี้ไม่มีสารเคมีนะตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนี่เอาคู่กัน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  เวลการ์ดตะดึง สำหรับทอสีครับหนึ่งปีมีสองเทอม ระดับอนุบาลนะครับต้องมีเงินสมทบและก็พัฒนาโรงเรียนอยู่ที่ สามหมื่น บาท แล้วก็ค่าเทอมอยู่ที่ หกหมื่น กว่าบาท แล้วแต่ระดับชั้นนะครับระดับอนุบาลส่วนระดับประถมเงินสมทบและก็พัฒนาโรงเรียนเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทส่วนค่าเทอมจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทต่อเทอมอันนี้นะครับถ้าอยากสนใจก็ไปติดต่อที่ ฝ่ายรับสมัคร จะได้รู้ว่าระดับไหนราคาเท่าไหร่โอ้แต่เดี๋ยวก่อนโทรมาตอนนี้หรือว่าโทรพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะเอาน้องๆเข้า อนุบาลสามนะครับ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นครับ เงินสมทบและก็พัฒนาโรงเรียนเนี่ยจะจ่ายในระดับของอนุบาลแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ต้องจ่ายพร้อมกับของระดับประถมไปเลยนะครับก็คือรวมกันแล้วก็ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วก็ค่าเทอมก็ไปเช็คแต่ละระดับชั้นเอาเอง แล้วก็ในส่วนของ after school ครับมันมีวิชาหลากหลายที่เขาเปิดสอนนะครับทั้งกีฬามีฟุตบอลบาสเกตบอลเทนนิสมีภาษาจีนมี cooking ปั้นดินหมากล้อมแล้วก็บัลเล่ jazz dance อะไรพวกนี้ จะแล้วแต่นะครับว่าวิชาละเท่าไหร่แต่ว่าหนึ่งเทอมเนี่ยหนึ่งคอร์สจะเรียนอยู่ประมาณแปดครั้ง ก็ลองไปเช็คดูครับ แล้วก็ยังมีอีกอันนึงคือค่ายโพธิครับอันนี้เหมาะกับน้องๆที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์เหมือนกันนะก็มารู้จักมารยาทไทยภาษาไทยวิถีชีวิตแบบไทยๆสไตล์แบบทอสีนะครับแล้วก็มาเรียนรู้ช่วงเวลาที่น้องๆเขาปิดเทอมกันอยู่ก็คือช่วงกรกฎาสิงหา อันนี้สามารถเข้ามาติดต่อได้เลย
ตอนสีเป็นไง
ทอสีเป็นยังไงเหรอเอาจริงๆคือก็รู้จักมานานแล้ว แล้วก็ ส่วนตัวเองอ่ะชอบทางด้านศาสนาอยู่แล้วพอมาสัมผัสเนี่ย ก็ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ที่กลัวว่ามันจะเป็นเรื่องของศาสนามากจนเกินไปเนี่ยคือส่วนตัวผมบอกได้ว่ามันเป็นการเข้าใจใน สังคมและก็ความเปลี่ยนแปลงของโลกที่รวดเร็วในปัจจุบันนะครับ อาจจะทำให้เด็กเนี่ยมีความเข้มแข็งมีภูมิต้านทานกับสังคมกับความเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยได้ดีกว่าคนอื่น น่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำ แล้วก็พุทธศาสนาเราถ้าได้ศึกษาแล้ว ก็คงจะรู้ว่ามันดีงามจริงๆเพราะธรรมะก็คือธรรมชาติครับไม่ฝากนะ ไม่ฝากเหมือนเดิมนะ ถ้ารักกันชอบกันก็กดไป ไม่ฝากไม่บอกให้กดนะ ไม่บังคับใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าช่วยแชร์ก็ดี ช่วยกดไลค์ก็ดี กด subscribe ก็ดีว่าช่วงนี้เหมือนไม่ค่อยมีใครดูหรอกอุ้ย ไปกลับบ้าน
เฮ้ยเราไม่ต้องขึ้น ซี จี แล้วดิ
มา
มันมีโลโก้นี่ไงแต่จบตรงนี้เลย
อ้าว jingle ด้วยมา
เออ
เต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 
เออ
เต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  เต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  อันนี้จะเป็น Product Shot ของเราแล้วนะ <laughs>